สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้ใช้เวลาจัดเวลาสำหรับการที่จะมาใคร่ครวญพระวจนะด้วยกันในรายการพระคำยามเช้านะคะ ถ้าจะถามคำถามนี้กับพี่น้องพี่น้องจะตอบว่าอย่างไร อะไรคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของพี่น้องในตอนนี้ บางครั้งเราก็อาจจะตอบว่าเมื่อเราพิจารณาและชีวิตกายภาพของเราสิ่งจำเป็นที่สุดก็คือปัจจัยสี่ ต้องมีอาหารต้องมีเครื่องนุ่มห่มต้องมียารักษาโรคอะไรต่างๆเราก็จะอาจจะคิดถึงสิ่งเหล่านี้หรือสมัยนี้ก็อาจจะพูดถึงการที่จะต้องมีเครื่องมือสื่อสารต่างๆที่เป็นสิ่งจำเป็นหรือหมายถึงเงินซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิต และเมื่อเราเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งจำเป็นเราก็จะมีท่าทีของการกระเสือกกระสนตามหาแล้วก็มีความห่วงแหนในสิ่งเหล่านั้น สำหรับชีวิตคำว่าชีวิตในพระคัมภีร์ ไม่ได้หมายเพียงแค่ฝ่ายร่างกายหรือฝ่ายที่เราเห็นทางกายภาพเท่านั้นแต่คำว่าชีวิตในพระคัมภีร์หมายถึงทั้งหมดของตัวของเรา ทั้งร่างกายจิตใจและวิญญาณ พระคัมภีร์ตอนที่กำลังจะมีโอกาสได้อ่านด้วยกันผู้เขียนหรือดาวิดได้เห็นถึงความสำคัญและมั่นใจว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการดำเนินชีวิตก็คือ พระวจนะของพระเจ้า วันนี้เราจะมาใคร่ครวญในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ในตอนที่มีชื่อว่าสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับชีวิต
พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ขอทรงโปรดปรานผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิต และจะถือพระวจนะของพระองค์ ขอเบิกตาข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นคนพเนจรบนแผ่นดินโลก ขออย่าทรงซ่อนพระบัญญัติของพระองค์จากข้าพระองค์เสีย จิตใจของข้าพระองค์เร่าร้อนด้วยคำนึงถึงกฎหมายของพระองค์ตลอดเวลา พระองค์ทรงขนาบคนยโส คนถูกสาป ผู้เตลิดไปจากพระบัญญัติของพระองค์ ขอทรงนำการด่าและการประมาทไปจากข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ได้รักษาบรรดาพระโอวาทของพระองค์ แม้เจ้านายนั่งปรึกษากันต่อสู้ข้าพระองค์ ผู้รับใช้ของพระองค์จะภาวนากฎเกณฑ์ของพระองค์ บรรดาพระโอวาทของพระองค์เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์ เป็นที่ปรึกษาของข้าพระองค์
ในพระวจนะของพระเจ้าที่ได้ใคร่ครวญกันไป สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ นั้น เป็นตอนที่ผู้เขียนเขียนด้วยความรู้สึกที่ว่า รู้สึกสัมผัสได้ ในใจว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับชีวิตของเขา ด้วยเหตุนี้ถ้อยคำในช่วงที่เราได้ใคร่ครวญกันไปจึงเป็นถ้อยคำที่ปรารถนาวิงวอนขอร้องให้พระเจ้าที่จะช่วยให้ชีวิตของเขานั้นจะไม่ขาดไปจากพระวจนะของพระเจ้า แต่เขาปรารถนาที่จะมีชีวิตไปกับพระองค์ปรารถนาที่จะมีชีวิตที่จะยึดถือพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอ นั้นเขาจึงเริ่มต้น บอกว่าขอทรงโปรดปราณผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิต และถือพระวจนะของพระองค์ เพราะเขารู้ว่าสิ่งนี้สำคัญจริงๆการมีพระวจนะนั้นสำคัญมากขาดไม่ได้เขารู้สึกว่าพระวจนะของพระเจ้าขาดไม่ได้ แล้วเราจะมาดูเหตุผลว่าทำไมพระวจนะของพระเจ้าจึงจำเป็นต่อชีวิตของผู้เขียนขนาดนั้นหรือจริงๆแล้วทำไมพระวจนะของพระเจ้าจึงจำเป็นต่อชีวิตของเราขนาดนั้น ในข้อที่สิบเก้าบอกงี้ว่า ข้าพระองค์เป็นคนพเนจรบนแผ่นดินโลก ขออย่าทรงซ่อนพระบัญญัติของพระองค์จากข้าพระองค์เสีย เหตุผลที่พระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตของเราอย่างมากเพราะว่าชีวิตของเรานั้นสั้น ชีวิตของเรานั้นสั้น เป็นเหมือนคนพเนจรในโลกดังนั้นพี่น้องที่รักเมื่อชีวิตของเราสั้นเราไม่มีเวลาที่จะทดลองทุกสิ่งบนโลกนี้ เราไม่มีเวลาที่จะปล่อยตัวเอง ไปกับทุกสิ่งบนโลกนี้ที่คิดว่าดีเพราะว่าในโลกนี้มีหลายสิ่งที่ดีเหลือเกินเพราะในโลกนี้มีหลายสิ่งที่น่าลองเยอะแยะมากมายเหลือเกินแต่ว่าเพราะชีวิตของเราสั้นพี่น้องที่รักเราไม่มีเวลามากขนาดนั้นในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ หรือถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งถ้าเราเองเป็นคริสเตียนเราจะรู้ดีว่าเวลาของโลกนี้มันสั้นและทุกๆเวลามีคนตายไป และการตายของผู้คนนั้นอาจหมายถึงการตายนิรันดร์ที่บางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้กลับสู่แผ่นดินของพระเจ้า ดังนั้นเวลาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าผู้เขียนจึงมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้วันเวลาของชีวิตของเขาหมดไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับสิ่งที่อาจจะไม่สามารถทำให้เขาเดินไปถึงทางที่ดีได้เขาจึงรู้สึกว่าต้องการให้ชีวิตของเขานั้น อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเลยวิงวอนต่อพระเจ้าว่าอย่าซ่อนพระวจนะของพระองค์อย่าซ่อนกฎเกณฑ์ของพระเจ้าจากชีวิตของเขาเลย และในเหตุผลที่สอง ทำไมพระวจนะของพระเจ้าจึงจำเป็นต่อชีวิตขนาดนั้น เพราะว่าชีวิตนั้นจะมีโอกาสได้เห็นอัศจรรย์ถ้ามีพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตดังข้อที่สิบแปดที่บอกว่าขอเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระธรรมของพระองค์ พี่น้องที่รักการดำเนินชีวิตไปโดยที่เราไม่เห็นสิ่งอัศจรรย์ของพระเจ้าทั้งๆที่เราเองอยู่ภายใต้การทรงสร้างของพระเจ้ามันน่าเสียดาย เกิดมาทั้งทีพี่น้องที่รักเราควรเห็นสิ่งอัศจรรย์ของพระเจ้าให้ได้มากที่สุดและสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรารู้สึกถึงคุณค่านั้นรู้สึกถึงสิ่งอัศจรรย์นั้นคือการที่เรามีพระวจนะของพระเจ้าและเดินตามพระธรรมนั้นไป ผู้เขียนตอนนี้เข้าใจชัดเจนว่าถ้าชีวิตอยากจะเจออัศจรรย์ต้องมีพระวจนะของพระเจ้า หรือเขามองในอีกมุมนึงก็คือเป็นไปไม่ได้เลยที่ชีวิตของเราจะเจอการอัศจรรย์โดยปราศจากการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ส่วนตัวข้าพเจ้าเองนั้นมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้ายิ่งศึกษามากเท่าไหร่เรายิ่งเห็นอัศจรรย์ของพระสัญญาของพระเจ้ามากเท่านั้น พี่น้องที่รัก ข้าพเจ้าไม่อยากให้เราเป็นเพียงแค่ผู้ฟังเฉยๆแต่อยากให้เรามีโอกาสได้ทดสอบทดลองและมีชีวิตเดินไปกับพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะเห็นสิ่งอัศจรรย์ไปกับพระองค์ และสุดท้ายทำไมพระวจนะของพระเจ้าจึงจำเป็นต่อชีวิตของเราขนาดนั้น ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ได้บอกถึงว่าเพราะว่าชีวิตของเรานั้นจะสามารถผ่านการทดลองสิ่งต่างๆไปได้ ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พูดถึงการทดลองต่างๆหรือเหตุร้ายต่างๆที่อาจมาถึงชีวิตไม่ว่าจะเป็นในข้อที่ ยี่สิบสอง ได้กล่าวอย่างนี้ ยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวอย่างนี้ว่า ขอทรงขนาบคนยโส คนถูกสาปผู้เตลิดไปจากพระบัญญัติของพระองค์ขอทรงนำการด่าและการประมาทไปจากข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ได้รักษาบรรดาพระโอวาทของพระองค์ แม้เจ้านายนั่งปรึกษาการต่อสู้ข้าพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์จะภาวนากฎเกณฑ์ของพระองค์ ชีวิตของเราอาจมีหลายอย่างที่เข้ามาโดยที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนบางคนที่เรา อาจจะไม่ชอบอย่างมากหรืออาจจะทำการร้ายต่อเราคนที่อาจจะโจมตีเราในบางพื้นที่ของชีวิตของเรา แต่ว่าผู้เขียนกำลังยืนยันว่า คนเหล่านั้นจะสู้พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ คนเหล่านั้นจะต่อต้านพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้และถ้าเขายืนอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเขาเองจะรอดปลอดภัย และนี่แหละคือความสำคัญของพระวจนะของพระเจ้าให้เรายึดพระวจนะของพระเจ้าไว้และชีวิตของเรานั้นจะปลอดภัยตลอดทางเรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับผู้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้ ท่านมั่นใจว่าพระวจนะของพระเจ้าจำเป็นและขาดไม่ได้ เพราะพระวจนะนี้จะช่วยทำให้ชีวิตที่แสนสั้นของเราเดินไปอย่างถูกทิศถูกทาง พระวจนะของพระเจ้านี้จะทำให้เราเดินไปในเส้นทางที่อัศจรรย์และปลอดภัย ขอให้ทั้งหลายเลือกที่จะกอด เลือกที่จะรัก เลือกที่จะสะสมพระวจนะของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเราเสมอ ข้าพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เมื่อท่านทราบแล้วว่าพระวจนะคือสิ่งจำเป็นที่สุดในชีวิต แล้ววันนี้ท่านจะตอบสนองต่อสิ่งที่ท่านรู้อย่างไร
ค่ะอยากให้พี่น้องนะคะมั่นใจอย่างนี้นะคะว่าชีวิตที่มีพระวจนะของพระเจ้าคือชีวิตที่ปลอดภัย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ